สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Call of Duty Advanced Warfare นะครับและหลังจากที่หนีออกมาจากคุกนรกได้แล้วนะกีเดียนและม่เชลก็เดินไปดูคอมมทที่ท้ายกระบะนะแต่สุดท้ายเขาก็โดนปิดบาดแผลไม่ไหวนะครับ stay with me. <ต>เ<ร>ม,ม,ม,น,มนแต,<อ>นแตนกคอมแมกเมนเมนเตะโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะบุกเข้าไปที่ศูนย์บัญชาการแอตลาสในแอตลาสในเมืองนะเพื่อทำลายแผนการยิงของแมนติคอร์ตายก็ไม่รอด So, what now? Now we finished this thing. We're the only ones who can stop our hands from launching Manticore. It's three of us. Against an army. It's suicide. You're right. But it's what he would have done. You got any got one. Just ideas? <c oughs> ด่านทูมินัสนะครับที่นิวแบกแดดอีรักนะวันที่แปดมกราสองพันหกสิอ็ดคราวนี้เราจะใช้ AST <c oughs> เลยนะจะมีทั้งเชนกันไมโครโล็อกเก็ตแล้วก็สวาม,มิสไซน์นั่นเองแทบนบของกิเดียนก็คือบุกเข้าไปในฐานของไอออนแบบประจันหน้าเลยนะ โดยชุดทุนกาะ AST ที่ได้มาจากสันทับและโตก็จะพาบินเข้าไปนะโดยสนับสนุนไม่สามารถมาได้นะเนื่องจากจมีการปคนเพื่อนของแมติคอรที่อยู่ในเมืองนะต้องลุยกันไปแค่สองคนนะอลมเลยนั่นแะ นี่เนี่ยใครมีประกันฉันไม่จ่ายบุ้งบุ้งนั่นแหละเจเตรียมปล่อย โอเคปล่อยเรียบร้อยโอเคกีเดียนแจ้งกับคิงพินว่าตอนนี้อยู่อยู่ใต้น้ำแล้วนะเตรียมที่จะบุกเข้าไปข้างในนะคิงพินเขาตอบกลับมาว่าถ้าเราหยุดแผนการยิงมแมตติคอร์ไม่ได้นะก็ให้หนีออกมานะเดี๋ยวทางศูนย์เขาจะยิงถล่มศูนย์ประชาการทิ้งทิ้งนะ ก็คือจะโจมตีทุกอย่างใส่อดคารน,นั่นเ,น <c oughs> เองเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ,อยๆนะเดีเ๋ยวมันใกล้จะยิงเร็วๆนี้เล้เนี่ย <ELL ANO> ต้องรีบไปนะเคน่าจะเจอทังเข้าแล้ว <emotion> <Credit noise> เข้าไปข้างในนะโอเคได้แล้ว <c oughs> โอเคมีเทนเนนเบย์สองเนี่ย oh, là ying là ying, ying, ying. โอเคไอีเดียนแจ้งกับอีโลน่าว่าห้องมิซายถูกปิดไว้นะ <c oughs> ห้องมิซายถูกปิดไว้นะมีทางมีทางอื่นไหมอิโลน่าทุกก็ตอบกลับมาว่าให้ลงไปด้านล่างนะมีช่องระบายอากาศที่ชั้นล่างนะ มาเรื่อเยอะแยะว่ะจัดก,การเขาไปเฮ้ยน,น,น่เอาวสวามิสเมื่อกี้เอาจรวดไปม โอเคน่าจะหมดแล้ลงไปด้านล่างต่อแยแล้วมิสไซล์จะยิงในอีก4นาทีนะคือถ้าไม่ถ้าเราไปไม่ทันน่ะภารกิจมันจะล้มเหลวเลยนะ one is ready one is ready launch in 3 minus 3 minutes <coughs> yeah I 3 minutes

One 1 Two minutes. Stage three boosters check complete. Swarm missiles ready. one. Swarm missiles ready. แหม yup. <c oughs> ่กีเดียนเอออีโนนาบอกว่ามีทางเข้าช่องระบายอากาศอยู่ข้างหน้านะเดี๋ยวจะส่งพิกัดไปให้นะโอเคเข้าไปเข้าไปแหม่เวลาเวลาอีเราก็อีกประมาณหนึ่งนาทีแล้ววิ่ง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 โอเคเจอทางเข้าแล้วนะ เดี๋ยวให้เราจับก้านลูกสูบนะครับแล้วดึงมันออกมานะน่ะจับโอเคแล้วก็ดึงอ่าแหละดึงออกมาเรียบร้อยพัง เดี <Okay. S 2> ๋ยวให้เราเคลื่อนที่ลงมาแบบช้าชานะโดยการกดคลิกซ้ายคลิกขวาพางไว้น่ะเอยจะไปถึงไหนนะโอ๊ยอ้อนแล้วโอ้ยโอ้ยตีตีร้อนไหมนะเอาตายหาแล้ว โอ้ยใหญ่แล้วมันปล่อยมันเริ่มปล่อยแล้ว่อยโอ้ยออยออยออยอ่ะโอ้ยโอ้ยร้อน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 โอ้ยไฟไฟไฟราคามึงร้อนมากเลยโอ้ยอ่ะเดี๋ยวให้กีเดียนบังไว้โอเคเดินหน้าต่อ

ไปเลยโอเคโอ้ยโอเคถล่มมาได้แล้วเออเอเ๊แล้วไอ้ก่อนนั้นนั้นที่ยิงไปมันคืออะไรวะมันติดบัคหรือเปล่าไม่ชัวร์ hang on เอาละโอเคถอดชุดออกมานะชุดมันพังเรียบร้อยแล้วโดนค,ความร้อนมากไปนะเ,เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะพาออกไปจากที่นี่นะโอ้ยมีศัตรูใหม่ล้ว

หรือสามนัดหรือสามนัดนี่ั้งหมดนี่ั้งหมดมันจะเกิดอะไรขึ้นวะโอเคไปกันต่อโอเคคิงพินแจ้งมาว่าแนวป้องกันเมืองแตกแล้วนะทหารแอตัสก็ล่นถอยลงไปนะปอการทราบสถานาการณ์ยิงด้วยนะออกิดเนียนตอบกลับไปทางคิงพินและอีโลน่านะกลายเป็นว่าสัตรของเราถูกตัดไปนะ เออทำไมตอบกลับไปไม่ได้นะอีเดียวเขาจะจบเดียวคานนี้ในอีกไม่กี่นาทีนะอ้าวทำไมมันมืดอย่างงี้วะอุ้ย fucking of could you. ask I move. same the โอ้ยโโโอออ้้้ยยยขยับไม่ได้โอ้ยเกงไอออนก็ได้โผล่มาต้อนรับเรานะและได้แฮกชุดเอ็กโซของเราทำให้เราขยับไม่ได้นะเจตนาของไอออนเขาแค่อยากให้โลกนี้ไม่มีสงครามนะต้นเหตุก็มาจากสหรัฐนะ ออสารัาตถูกท,ทำลายลงมันก็จะไม่มีประเทศไหนกล้าท้าทายกับแอตลาสได้นะเพราะนั้นก็จะไม่มีสงครามดังมิเชลและกีเดียนนะั้นต่างก็คิดว่าไอออนเป็นสัตว์ลายนะแต่จริงๆแล้วของก็แค่เจตนาดีนะครับยังแต่ใช้ผิดวิธีแค่นั้นเองเว้ยเริ่มถล่มแล้ว

เออปดได้ไหมปวดได้ไหมเคปวดปล่อยปล่อยปล่อยมาแล้วโอ้ยชุดชุดกิเดียนปลดไปได้นะเดี๋ยวเราต้องไปตามจับไอออนด้วยตัวเองแล้วแหละโอเควิ่ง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 ไปตามจับไอออนนะตามหยุดไอออน วิ่ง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 ิ่งวิ่งวิ่งวิ่งเ้ยตามจับตามจับเฮ้ยอะไรอะไรอะไรลอาไปนี่เนี่จับจับนี่แหละจับนั่นแหละอุ้ยเอาอุ้ยคารกำลังถล่มแล้ว โอเคจากนี้ไออนอนขอให้เราเลือกนะว่าจะดึงเขาขึ้นไปหรือจะล่วงไปด้วยกันนะพร้อมกับอาการอาการอาการที่กำลังจะพังนะ โอกาสที่สองใช่ไหมนี่เนี่ยงั้นเอาคืนไปเลยน้า <c oughs> ล่วงไปยบายจากเควินสไปซี่ก็กลายเป็นไก่ย่างสไปซี่นะอร่อยหอมเลย เค okay, สุดท้ายนั้น <c oughs> มิเชลก็ได้ใช้มีดตัดแขนซ้ายทิ้งนะเป็นแขนสายที่ไอออนได้ให้โอกาสแกเขาได้ทำหน้าที่อีกครั้งหนึ่งหลังจากนี้นั้นมันจะไม่ใช่จุดจบนะแต่เป็นจุดเริ่มต้น เอาละก็จบกันไปแล้วนะสำหรับเกม Call of Duty Advanced Warfare นะครับสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าจะมีภาคต่อหรือเปล่านะเอาละสำหรับเกมต่อไปก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับก็ไว้คิดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ,อะโอเคครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้าวันนี้สวัสดีครับ